สวัสดีครับหำตรง Channel ของเราครับ นี่ครับมื้อนี้มาเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ ผม พ่อพันธุ์ลูกผู้ใดก็ได้
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยนะครับนี่ลูกชายบิ๊กอุทัยอายุเท่าไหร่พี่
อายุ3 ปีกว่าเขา4 ปีครับ
3 ปีกว่านะครับฟันแท้สองคูนะครับนี่ ตอนนี้เพิ่นร้อยเท่าไหร่ครับ
150บวกครับ
150บวกนะครับนี่ ลำโตลำคิงยาวนะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ หน้าตาล่อเหลาออกการนี่แหละเพิ่นกระโหลกกระบาลบักไง นี่ครับ ดูแข้งดูขาเล็บดีเด้อ นี่ ใหญ่ยาวครับ ลูกบิ๊กอุทัยเอกสารครบด้วยเนาะ
เอกสารบ่มีครับหายครับ
เอกสารหายควายผู้เฒ่าสิ
แม่นครับน้ำผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นเอามาต่อน้ำผู้เฒ่าครับ
โอ้เพิ่นซื้อน้ำผู้เฒ่ามานะครับเดี๋ยวนี้เพิ่น อาจจะขัดสนเรื่องเงินเนาะเพิ่นได้ยอมปล่อยออกมา <laughs> ตามจริงแล้วควายนี่มันยืนสันหลังดีเด้อพี่น้องแต่ว่ามันยืนอยู่ในนี้สิมันจะเป็นหลังแอนๆจังไง มันไข่มันหางยืนดีครับยืนเจียบดียืนปานควายประกวด ขนาดควายผู้เฒ่าไม่เคยฝึกเลย เนี่ย ราคาตั้งไหนไอ้
67,000ครับต่อรองเลยครับ
67,000เอ้า67,000เนาะบ่ผิดเนาะ
67,000ครับต่อรองได้
67,000บ่ผิดนะครับพูดนะเพิ่นยังไงต่อรองได้นะครับผม โอ้
ติดต่อที่กองรายการ
ราคาดีราคาดีครับ
ได้ห่างจากกัน
เอาผู้ใดสนใจกะเอาเบอร์โทรเนี่ย
098
098
840
840
9762 62
9762นะครับไอ้ยังครับ
บ๊อบครับบ๊อบ
ของไอ้บ๊อบเนาะครับเนาะ เอาโอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นนะครับเด้อเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยครับเนาะโอเคครับขอบคุณครับไอ้ครับสวัสดีครับ